อาชีพที่เกษตรกรยังสืบทอดอยู่อาจจะสูญหายไปเลยก็ได้
ครับ
ถ้าไม่รับความกรุณาจากพระองค์ท่านกรมหม่อนไหมได้ก่อตั้งขึ้นโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ชนนีพันปีหลวง
ซึ่งจัดตั้งขึ้นจากพระปณิธานของท่าน
ครับ
ที่เห็นว่าเกษตรกรที่ ไม่ได้จบศิลปะใดๆเลยนู่นนี่นั่นเป็นชาวบ้านแท้ๆเขาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็
ครับเป็นชาวบ้าน
ทอผ้าไหมลวดลายที่เกิดขึ้นแต่ละถิ่นก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อพระองค์มีพระราโชบายยังไงบ้างครับ
พระองค์ท่านเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของเกษตรกร เอาภูมิปัญญาของท่านเอามาสืบทอดให้กับทายาทรุ่นใหม่ ให้เกษตรกรที่เป็นคนรุ่นใหม่ ทั้งระดับประถมมัธยมและบุคคลทั่วไปเข้ามาช่วยกันดูแลสืบสานวัฒนธรรมแต่เห็นได้ว่า
ครับ
อย่าพลาดชมรายการ LueCovery วันเสาร์ที่ เก้า และอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทาง Top News